เกี่ยวก้อยทางด้านของขวัญกวินท์ ควงแขนโยดนุเข้าพิธีแต่งงานอบอุ่นค่ะต้องบอกว่าล่าสุดวันที่ สี่ มีนาคมควงแขนว่าที่สามีอย่างโยดนุเข้าพิธีมงคลสมรสที่โบสถ์อัสสัมชัญเจริญกรุงในเวลาต่อมาก็จัดพิธีฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมโอเรียนเต็ลและนอกจากนี้บรรยากาศในงานเนี่ยก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะทางทีมงานเองต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยล่ะค่ะ